จะได้เปรียบอาผิงแน่นะครับแต่ว่าอาผิงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับหนักแรงทุกลูก ขยับเข้าไป หลุดมานี่โดนแข้งขวาเลย ค่อยๆขยับนะครับโอ้โหนี่แหละครับหมอนยันหลักทีเดียวถึงกับกระเด็นไปเหมือนกัน ความเป็นมวยเหนือกว่าแล้วก็เดินเบียดด้วยคู่นี้ใครจะถอยหลังนะครับต่างฝ่ายต่างเดินนะครับอาผิงนี่ปกติก็เดินอยู่แล้วครับแต่วันนี้มาเจอกับฮาราชิโอ้ยจิ้มลำตัวเข้าไปเล่นของหนักๆเลยครับ
โอ้โห นี่แหละครับฮาราชิไม่เก่งโอ้ยทีเดียวหันหลังครับผมครับอาผิงโอ้ยไม่ไหวครับ โอ้ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
โดนลำตัวเข้าไปดีสะดุ้งเลยนะครับอาผิงหันหลังกลับเลยครับโอ้โห เรียกว่าโดนเข้าไปเต็มๆจริงๆเลยครับ
โอ้นี่ครับไม่ทันระวังตัวครับไม่ทันเกรงหน้าท้องครับ ต่อยท้องทีเดียวนี่เช็คบินไวนะครับฮาราชิ โอ้เรียกว่า ชกโอ้เรียกว่าซ้อมเหนื่อยกว่านี้อีกครับพี่อาลี
นี่พรุ่งนี้อีกสองวันต่อยได้เลยนะ
สบายครับ โอ้พลาดครับอาผิงพลาดจริงๆครับ ไม่ทันระวังครับ
โอ้โห ปู้เดียวนะครับเรียกว่าถ้า ไส้ขาดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเม็ดนี้นี่เข้าแรงจริงๆครับ
โอ้นี่ครับ ในภาพช้าครับต่อยลำตัวสัญญาณเตือนนี่แล้วโอ้โหทีเดียวนี่หันหลังแล้วครับอาผิง สุดจะทานทนครับ ตัดลำตัวครับโอ้ลูกนี้